ครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับบ้านสมุนไพรชัยมงคลศูนย์ลาดกระบังนะครับวันนี้นะครับจะมาพบกับคุณตุ๊กตานะครับเดี๋ยวคุณตุ๊กตาจะแนะนำตัวนะครับพร้อมชื่อนามสกุลจริงว่าเราทำไมถึงได้มากล้าตัดสินใจในการทานคลอโรฟิลครับขอเชิญคุณตุ๊กตาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตุ๊กตาสักบัวนะคะ ก็คือมีโรคประจำตัวเออสองสองสามโรคอยู่เหมือนกันนะคะ ก็คือกินคลอโรฟิลมาประมาณอืมก็หลายเดือนอยู่นะคะเอ่อโรคแรกก็คือกรดไหลย้อน กรดไหลย้อนนี่คือแบบพอเป็นทีจุกขึ้นมานะคะ ก็คือกินไปประมาณสัก ครึ่งขวดใหญ่อะขวดละสองพันห้านะคะ ก็คือดีขึ้นนะ ตอนนี้ก็คือไม่เป็นแล้ว แล้วก็คืออีกโรคหนึ่งก็คือไซนัสนะคะ เป็นแล้วปวดมาก ถ้ามีอากาศเย็นหรือหนาวอย่างเงี้ย จะปวดมากเลย ก็คือกินตอนนี้รู้สึกว่าดีไปหมด แล้วก็คุณแม่แต่ตอนนี้ก็คือคุณแม่ก็เป็นกรดไหลย้อนอยู่เหมือนกัน แล้วก็ ขาบวม เส้นเลือดขอด นะ ตอนนี้ดีหมดทุกทุกอย่างแล้ว แล้วก็คนในครอบครัวก็คือลูกสาวเป็นกรดไหลย้อนเหมือนกันนะคะ ก็คือณตอนเนี้ยดีไม่ปวดปกติประมาณสองทุ่มเนี่ยเริ่มแล้วจะประมาณเที่ยงคืน ก็คือณตอนนี้คือให้เขากินหายไปแล้วขวดใหญ่เลย แล้วตอนนี้คือกินอยู่ตลอดเวลา แล้วก็จะมีโรคลูกสาวนะคะ จะไป สายตาสั้น ชอบปวดหัวบ่อยๆ คือณตอนนี้ก็คือดีขึ้นหมดอะไม่ค่อยเป็นอะไรมาก สายตาก็ดีขึ้น เมื่อก่อนจะบ่นว่าปวดหัวปวดหัวนะตอนนี้คือจะกิน ยาคลอโรฟิลอยู่ประจำจะใส่ตู้เย็นหรือว่าเอาไว้ ไว้ข้างนอกผสมไว้ให้กินนี่ ก็คือกลับมาจากโรงเรียนเขาชอบปวดหัวบ่อยๆ ก็คือณตอนเนี้ยผสมไว้ให้กินทุกวันก็จะดีขึ้นไม่เป็นแล้วนะตอนนี้ก็คือดีขึ้นมาก แล้วก็คือ กรดไหลย้อนหายไปเลย คือคนในครอบครัวดีทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ
ครับผมแล้วทำไมถึงกล้าทานครับไอ้น้ำเขียวๆเนี่ยล่ะครับ
ตอนแรกก็ไม่กล้าทานละค่ะ พอดีคุณวรพักษ์อะค่ะ บอกให้ลองกินดู แล้วก็มาทำธุรกิจด้วย ตอนนี้ก็อยู่ ตอนนี้คือทำธุรกิจด้วยค่ะ ก็มีเงินเข้ามาเรื่อยๆอยู่นะคะ
โอ้สุดยอดเลยครับแล้วเราปกติทำงานประจำอยู่ไหมครับ
ค่ะทำงานประจำอยู่อะค่ะ เป็นอ่าโอเปอเรเตอร์อยู่ที่บริษัทขจกกิจวิทยาเทรดดิ้งนะคะ
แล้วปัจจุบันยังทำอยู่ไหมครับ
ทำอยู่ค่ะหกหกปีแล้วค่ะ
โอ้แล้วเอาเวลาที่ไหนมาทำบ้านสมุนไพรครับนี่
ก็ช่วงเวลาเย็นๆหรือว่าวันอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไปหาลูกค้าบ้าง ไปเยี่ยมลูกค้า ลูกค้าเก่าๆก็มี ก็นะตอนนี้ก็มีพวกเอ่อที่ตอนนี้อยู่ที่ เอ่อแถวสมุทรปราการนะคะ ก็คือไปเยี่ยมลูกค้าเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย หรือถ้าเกิดลูกค้าสั่งยาก็จะไปส่งให้เย็นๆอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหขยันมากเลยครับรวยแน่ๆเลยครับอย่างนี้นะครับผมขอความมั่นใจให้กับผู้ชมนะครับที่ได้ชมช่อง Doodee Wa นะครับของเรานะครับว่าบ้านสมุนไพรชัยมงคลนั้นมันกินได้จริงๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะบำบัดนะครับช่วยให้โรคภัยไข้เจ็บในร่างกายของเราดีขึ้นจริงๆนะครับสั้นๆแล้วพร้อมเบอร์โทรหน่อยครับ
ค่ะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์แปดหก สามสองแปด แปดศูนย์สี่ห้า ค่ะ ตุ๊กตาสักบัวค่ะ
ครับผม นะครับงั้นก็บ้านสมุนไพรชัยมงคลศูนย์ลาดกระบังนะครับวันนี้คงจากกับพี่น้องนะครับที่ได้ชมอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับถ้าสงสัยประการใดติดต่อตามเบอร์ดังกล่าวได้ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ